โอเค เราพักที่นี่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2แต่ฟ้ามืดมาก ก็ระหว่างรอห้องก็มาดูหิมะตก ที่รักไปดิไป โอเค ที่นี่ที่ไหนนะ
สวัสดีครับ
ทริปนี้เพื่อหลาน
3 2 1 action
ทริปนี้เพื่อหลาน หลานบอกว่ามาถึงให้อยากเห็นหิมะมากๆ อันนี้นะ เดี๋ยว
เนี่ยนะครับ
น้องเฟิร์นจะจับหิมะให้ดูนะ ดูนี่
ละอองที่เห็นข้างหลังเนี่ย ไม่ใช่นกบินนะ หิมะปลิวนะครับ
อันนี้เรียกว่าหิมะ หรือเรียกว่า snow
ตอนนี้ประมาณ-3นะครับ ไม่มีลมก็โอเคอยู่ ตัวไม่หนาวนะเฟิร์น
ตัวไม่หนาว
ใช่ มีเย็นหน้านิดหน่อย จริงใส่ผ้าพันคอใส่หน้ากากเดี๋ยวก็โอเค
สวยไหม ฮะ เอิญ อาย
We wish you a Merry Christmas สวยนะหิมะ ขาวโพลนนี่ ดูนี่ ดูนี่ นี่หิมะนี่ ดูนะ ดูนะ
ยะ
<laughs>
นี่มาถ่ายใกล้ๆให้หลานดู นี่หนามากเลย ปั้นได้ด้วย
นี่มีใครปั้นตุ๊กตาหิมะอยู่ตรงนี้ปะ
เอาลูกใหญ่แค่ไหน เอาลูกใหญ่แค่ไหน ฮะ
เอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ไม่ให้หลาน
เดี๋ยวนะ
หลานบอกว่าอยากดู
<laughs> อ๋อ ตอนนี้กี่โมงนะ
ตอนนี้สักประมาณบ่าย 2นะคะ
บ่าย 2 โมงเย็นนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอะไร
อยู่ที่ซาลิเซกามันเป็นตอนเหนือ อยู่ใกล้ๆ
แลปแลนด์
อีวาโลใช่ Lapland อันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Northern Light Village นะครับ
<laughs> ถ่ายไปหรือเปล่า
ถ่ายตลอดจ้ะ นี่นะครับ
ไหน ดูสิ ถึงแล้ว
Yeah. The light is there.
เข้ามาถึงห้องพักแล้วนะคะ
Okay, basic function here. The tablet. You just have to put the code, and that's it, pretty much. Okay. Enjoy your stay. See you later then. Dinner time.
Thank you very much.
Thank
อะไรแล้วนิดหน่อย คนฟินแลนด์เขาเปลี่ยน
อันนี้ก็ ห้อง cabin เรานะคะ Northern Light
Credential ของเราคือตัวนี้ใช่ไหม835
รีวิวห้องพักนะคะ นี่คือประตูทางเข้า อุ้ยหิมะโดน มาถึงก็ห้องพักเราคืนนี้นะคะ นี่ เป็น Aurora Cabin ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำที่เราเปิดไฟให้หน่อย โอเค ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ โอ้ พื้นห้องน้ำอุ่นอยู่
ไวเลยนะว่า
นี่ก็
มาลดีฟยัง all inclusive เลย
ที่นอนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกที่มองแสงเหนือ แต่ว่า
แต่รีบบอกอย่างไวเลย
ตอนนี้เราจะต้อง มีปุ่ม เราจะมีปุ่ม เลเซอร์ที่ปัดหิมะออกด้วยเนาะ
เราไปกินไม่ที่บ้านเนี่ย
อันนี้คือห้องพักเรานะคะ เบอร์ 52เอามาแล้ว
เลยคีย์การ์ดไปแล้วเนาะ
ตัวเองเอาแผนที่มาไหม โอเค ข้างหน้าห้องก็จะมี หิมะ ตลอดทางเลย ตอนนี้ประมาณ8 โมงนะคะ
ต้องแป๊บนึงเนาะ
ดู อันอื่นนะ ห้องพัก โอเค เราเดินไปกินอาหารเช้ากัน ข้างหลังตรงนั้นมีต้น
รองเท้าจากจีน คู่ละ600 บาท ยังไม่หนาวนะครับ
ทำไมเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นทนได้ตรงตัวอะไม่หนาวเลย
ตัวไม่หนาวเลย
นะคะ ระหว่างทางข้างหน้าจะเป็นไกด์นะคะ
ไกด์ตัวใหญ่
ชอบชุดไกด์มาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อันนั้นคือเรากำลังจะไปนั่งกวาง reindeer ก่อนนะคะ <coughs> วันนี้มาจากเอสกิ
ชุดเขาดีเนาะไม่หนาวเลยนะเหมือนตอนเราเล่นสกีเนาะ
อ๋อตรงนี้สวยมาก โอเค ไกด์เราจะตัวใหญ่มากนะคะ เห็นชุดเขาไหม ชุดเขาก็จะใหญ่มาก ใช่ สลับกันหันมาถ่ายเพื่อนกด record อยู่ เรามี
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกวางก่อนนะครับ
เรามีที่ปิดหูนะคะ
อันนี้คือกวางนะฮะ กวางจากไทย
แล้วก็มีถุงมือ ชุดเป็นไง
กวางนี้จะหน้ากลมๆนิดนึง
แต่ชุดนี้ ไม่หนักไม่หนามากเลย ค่ะตรงนี้
ตอนนี้กี่โมงนะ 9:30
ใช่
ตอนเรามานี่ฟ้ามืดไปหน่อยเนาะ มีหน้าคนอื่นเขามาตอนเดือน มกราปลายกุมภากันนะ พี่ไกด์หันมามองละ
มีปัญหากับถุงมือไง
Winter that they're waiting for the baby.
อ่า ฮะ
And even though we've been training these reindeers, it takes 4 years to train them for the work. We still have to remember that they're wild animals.
อือฮึ
They don't like to be touched. As you can see, they have antlers in their head. If you touch one on the side, they will shake their head like this. Or they will push you or something like this. So let's not touch them.
อือฮึ
And yeah, we can still go closer. But when we are moving close to reindeers, we have to move slowly like this, okay? Yeah. Of course, here I have a bit older males, and I know that I can trust them really. So they will not get scared so easily. This guy, his name is Oliver.
โอ้ This guy เหรอ
He knows me, yeah. You can gently touch him from the side. Gently like this. He knows me, but he don't know you, okay?
อือฮึ
อ่าฮะ
Then we have Päivi. And then the white one, his name is Batman.
เป็นอันนี้
Batman, yeah. <laughs> He's the leading reindeer.
อืม
You gently the head of Päivi. Just like this, okay? Yeah.
Do they touch him?
Yeah. It's not like with horses, no. It's not good for you to go to the face, no.
เอออย่าไป ที่ face
Always the first part from the side, yeah, because if you go to the face, they will push you with this or they will kick you with the front feet.
Okay.
Yeah.
<laughs>
I know these guys, I know how to deal with them.
เปิด record อยู่
This guy is ตรงนี้มืดแต่ว่า record อยู่
Okay. It can be two people per one sleigh.
โอเค
I will be driving and you will be following me, okay?
อือฮึ
โอเค
Yeah.
อ่า
Just a second.
อันนั้น beautiful เนาะ white one อะ
Then he will shake his head like this, okay?
อ๋อ หัวเขาจะมาให้ เรา
You can take off this.
โอเค
Don't eat นะ ฮัลโหล อู้ ดูหิมะ กับต้นไม้ขาวโพลนไปหมดเลย ของไกด์น่ารักนะสีขาว
ไอ้ตัวสีขาวอะ ฮัลโหล
Hello, how are you?
ถ่ายตูด reindeer
Don't eat the head นะ
<coughs>
เสื้อค่ะ
หนาวมือเหรอ นี่อัดวิดีโออยู่ใช่ป่ะ
ใช่
นี่นะครับ เราจะเข้าไปดู Mr. Reindeer Bus สวยดีเนาะ นี่คือ Mister Reindeer ที่ตามเรามานะครับ บางทีเขาทำท่าเหมือนเขาจะ eat my head นะครับ ไงบ้างครับคุณแม่เฟิร์น
กำลังดี
โอเค ใช่
ดำไหมหน้าดำ
แนะนำอยู่ คือถ้าเอาไอ้ตัว Osmo มา คือถือยังไงก็ได้เพราะมันจะ detect
เราเอามาปะ
เดี๋ยวมันต้องเซตก่อน ยังไม่ได้เซต ผมยังใช้ไม่เป็น มันต้อง equilibrium ก่อนนะ
งั้นก็ถ่ายอย่างนี้ไปให้หลานๆดู
ดูนะครับ ดูเรนเดียร์
โอเค
นี่คือ <laughs> แต่ไม่หนาวเนาะพออยู่อย่างนี้แล้วอ่ะ นี่นะครับ ไกด์ของเรายังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา chit chat เลยนะครับ เปลี่ยนไปถ่ายรูปบ้างไหม
จะได้เอาไปให้ที่บ้านดู
อ้าวเฟิร์น นี่กล้องวิดีโอก็ถ่ายเซลฟี่ได้นี่
ถ่ายอะไร
ก็เนี่ยถ่ายอยู่เซลฟี่เนี่ย
อ๋อ
วิดีโอใช่
กดตึ๊กๆมันก็ถ่ายฮะ
ใช่ สวัสดีครับ ภาพจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่า วันนี้เราพามาชมสิ่งมีชีวิต ที่ชื่อว่า reindeer นี่นะฮะ Mister Reindeer ตัวนี้ ชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้นะ เขาจะเคร่งครัดในการปฏิบัติหน้าที่มาก คุณไกด์บอกว่าอย่าไปคุยกับมันมาก เดี๋ยวมันจะเขาขวิดเอา แต่มันก็มาอยู่ใกล้ๆแบบนี้ตลอดเวลาเลยเหมือนกันนะ นี่ฮะดูระยะระหว่างผมกับเขาจะใกล้กันมากเรียกว่า ภาษาไทยเรียกว่าหายใจรดต้นคอฮะเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกถึง โอโซนจาก reindeer ซัดหัวกระบาลเหน่ง ก็ จริงอยากจะให้ดูพี่เขาใกล้ๆนะครับ เดี๋ยว นะฮะ reindeer in close up mode นะฮะ ดูสีหน้าเคร่งขรึมในการทำงานของเขานะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ตัวเมียไปตั้งครรภ์กันหมดนะฮะเหลือแต่ตัวผู้ ครับก็ <coughs> ธรรมชาติของตัวผู้ครับ เวลามาทำงานก็จะ เนี่ยฮะไม่ค่อยตั้งใจทำงานเท่าไหร่ จะชอบสังสรรค์มากกว่า เนี่ยนะฮะ โอ้ นี่เรามาดูตูดกวาง reindeer นะครับ
รอบๆก็เป็นแต่หิมะทั้งนั้นเลย
อ๋อ ทีเรามาดูกวางตัวเมียกันบ้างนะครับ หลุดมาตัวนึง แม่สาวน้อย <laughs> แม่สาวน้อย หันหน้ามานี่สิ
ทำไม่ใช่กว่า
อันนี้เป็นตัวเมียนะฮะ
โอ้ลงไปนอนได้ไหมอะ น่ะ ลงไปกิ้งได้ไหม
ไปไหนนะครับ
ลงไปกิ้งกับพื้นเลย
ได้ โอ้ยมันหายใจรดหัวผมอีกแล้ว
ร้อนขนาดนี้
ก็ ผมว่าเขาน่าจะแบบ แข็งแรงอยู่นะ ดูกล้ามตูดเห็นป่ะ ดูจังหวะที่ย่างก้าวไปแต่ละก้าวหนักแน่นนะ ดู แต่เราสองคนก็หนักจริงๆนะ <laughs> มานี่ก็ เขาลงไปทำอะไรกินหิมะเหรอ ไอ้กวางตัวหน้าเนี่ย ไอ้ตัวหน้าสุดสวยเนาะ
ใช่สีขาว
ขาวจั๊วะ
นี่กวางตัวข้างหลังเขาก็ชินกับหัวคนแล้วเขาเลยไม่งอ
นี่ครับมาดู
จะกินหัวเฟิร์นไหม ฮัลโหล
พี่กวางผู้เคร่งขรึมในการทำงานนะฮะ
เขาทำไมสวยจังเลย เขากินหรือเปล่า
เสียดายที่ จับไม่ได้นะ หนาวไหมอ่ะ หนาวไหมครับ My friend นี่ครับบรรยากาศ ข้างหลังจะมีคู่หนึ่งนะ ขบวนหนึ่งตามลงมา
จริงเหรอ มี
ไม่ใช่หมายถึงว่า
โอเค record แล้ว
เรากลับมาอีกแล้วเพราะฟางตัวเดิม
<coughs>
เพราะว่าจะเป็นตัวใหม่ก็ไม่ได้
นี่ <coughs> แต่นี้กวางจะเป็นตัวของใครของเพื่อนข้างหลังนะคะ
นะ
แต่ละเขาก็จะเอาหัวมาใกล้ๆเราเพราะเรานั่งข้างหน้า แต่เราก็ต้องเสี่ยวว่าเขาจะกินหัวเราหรือเปล่า
หายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว
นี่ของคนข้างหลัง
ฟ้าสว่างแล้วนะครับ
โอ้
กลางแจ้งสมุตา
สวยมากน่าจะใกล้ถึงแล้วนะรีสอร์ทเรา
ใช่ เราพาวนแล้วตอนนี้นะ
อืม ตอนนี้สักประมาณน่าจะเกือบ10 โมงแล้วค่ะ รอบหนึ่งก็จะมาประมาณ4 คน ไกด์ก็จะอยู่ข้างหน้านี่ มีไกด์ไหม ชุดไกด์เท่มากเลยอย่างกับเอสกิโม อันนี้ตัวของเรา ก็ อ่า โอ้ สดชื่นจังเลย
อืม
เห็นไหม สวยมากทุกคน ระวังต้นไม้ ระวังต้นไม้ แต่ด้านนู้นน่าจะมืดนะ
แต่ตอนนี้แสงสวยมาก
แต่ว่า <coughs> ฮัลโหลกวางเรนเดียร์
There was a กวาง and has a name
ระวังกวางเจ็บนะ
เออ
อันนี้ใกล้นี่รีสอร์ทเราแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูรีสอร์ทเราอยู่ตรงนี้ <coughs> รีสอร์ทเราตอนนี้ตรงที่มีไฟนะ เห็นไหม
ใช้กดอัดกดพอแล้วบอกนะ เจ้าของต้องลงเลยลงไปแล้วไม่ยอมเดิน
ดูสิ
เพิ่นเห็นตรงนี้เห็นเจ้าของเขาลงไปแล้วนี่ เห็นตัวหน้าแล้วอ่ะ
เวลาไปเข้าห้องน้ำมาถ่ายอีกด้านหนึ่ง
อะไรนะครับ
เราเอากล้องมือถือมาถ่ายอีกด้านหนึ่ง อันนี้เราจะดู ของตัวข้างหน้าเห็นไหมคะ โอ้แต่ไกลนะ ก็รีสอร์ทนะ รีสอร์ทก็จะสวยมากเลย เป็นรีสอร์ทของกระจกนะ
ตอนที่ผมหน้าด้านแล้วเนี่ย เย็นหน้ามากเลย
ก็เอาผ้ามาปิดสิ แต่คือโน่น
แล้วปิดแล้วก็เป็นฝ้านะ
ก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นจะเป็นผ้า สวยมากเลย
เสร็จแล้วเขาพาเรามาส่งนี่เลย